สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ หากพูดถึงการผ่าตัดนับเป็นการรักษาหนึ่งที่มีความเสี่ยง ทั้งเรื่องของการสูญเสียเลือดและองค์ประกอบของเลือดในระหว่างการผ่าตัดนะครับ วิธีหนึ่งที่จะป้องกันได้ก็คือเรื่องของการบริจาคโลหิตให้ตนเองเพื่อเตรียมใช้ในการผ่าตัด และสิ่งนี้เองเป็นสิ่งที่กำลังได้รับความนิยมและพูดถึงกันอย่างแพร่หลายในวงการแพทย์ วันนี้ครับช่วงคุยกับหมอเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรแพทย์หญิงเจนจิรากิตติวรภัทรจากภาควิชาเวชศาสตร์การธนาคารเลือดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะให้ความรู้กับเราว่าเรื่องของการบริจาคโลหิตให้ตนเอง ก่อนการผ่าตัดนั้นจะต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง และใครบ้างที่สามารถทำได้ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับสวัสดีครับอาจารย์เจนจิรา อาจารย์ครับเรื่องของการบริจาคโลหิตสำหรับตนเองเพื่อเก็บไว้ใช้ตอนผ่าตัดเป็นเรื่องที่กำลังพูดกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนะฮะอยากจะถามอาจารย์ครับว่าเรื่องของการบริจาคโลหิตเพื่อตนเองก่อนการผ่าตัดนั้นคืออะไรครับแล้วก็เราจะเตรียมไว้ใช้ในกรณีไหนบ้างครับ
ค่ะ ก็ตรงตามชื่อนะคะ การบริจาคเลือดเพื่อตัวเองสำหรับผ่าตัดเนี่ยก็คือเป็นผู้ป่วยนะคะที่กำลังจะได้รับการผ่าตัดนะคะก็จะมาบริจาคเลือดสำหรับตนเองเอาไว้
ครับ ครับ
นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยก็คือแพทย์ผู้ทำการผ่าตัดค่ะ จะเป็นคนประเมินว่าการผ่าตัดนั้นๆเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้เลือดนะคะ
อืมครับ
แล้วก็จะให้ผู้ป่วยมาที่ธนาคารเลือด ซึ่งแพทย์ธนาคารเลือดจะต้องเป็นผู้ประเมินค่ะว่าผู้ป่วยเนี่ยผ่านเกณฑ์นะคะ
อืม ครับ
ดังนั้นเราก็จะนัดแนะให้มาเจาะเก็บเลือดสำหรับตนเองไว้ค่ะ
อ๋อครับแล้วเรื่องของขั้นตอนล่ะครับมีอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็หลังจากที่มีการนัดเจาะสำหรับการบริจาคเลือดไว้นะคะ เราก็จะแนะนำว่าให้เตรียมตัวนะคะก่อนมาบริจาค คืออย่างแรกเลยเนี่ยก็อาจจะต้องมีการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะในคืนวันก่อนบริจาคนะคะ อันที่สองก็คือแนะนำให้ทานอาหารมาวันที่บริจาคเลือดนะคะ
ครับ
อันที่สามนะคะก็คืออาจจะต้องดื่มน้ำนะคะปริมาณสองแก้วขึ้นไปนะคะก่อนทำการเจาะเก็บค่ะ
อาครับ
ซึ่งการเจาะเก็บนี้เนี่ยก็จะต่างกับการบริจาคเลือดทั่วไปเล็กน้อยนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมีภาวะซีดเล็กน้อยได้ดังนั้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราจะแนะนำให้ทานธาตุเหล็กมา
อืม
ซึ่ง
ครับ
ธนาคารเลือดจะเป็นผู้ให้
อ๋อ
ก่อนที่จะทำการเจาะเก็บค่ะ
ครับผมทีนี้อาจารย์ครับเรื่องของข้อดีนะครับของการบริจาคโลหิตให้ตนเองเนี่ยครับมีอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับข้อดีนะคะก็อย่างแรกเลยนะคะก็คือ แม้ว่าปัจจุบันนี้นะคะทางธนาคารเลือดเนี่ยมีการตรวจคัดกรองการติดเชื้อผ่านทางการให้เลือดอย่าง
ครับ
มีมาตรฐานนะคะดังนั้นโอกาสที่จะติดเชื้อเนี่ยค่อนข้างต่ำมากนะคะ
ครับ อืม ครับ
โรคที่เราตรวจคัดกรองนะคะก็ได้ได้แก่ตับอักเสบชนิด B ชนิด
ครับ
C นะคะ
ครับ
เอช ไอ วี นะคะแล้วก็ซิฟิลิสนะคะ
อาครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะการรับเลือดจากผู้อื่นเนี่ยก็มีโอกาสความเสี่ยงแม้จะต่ำมากก็ยังมีอยู่นะคะที่จะติดต่อได้อย่างที่สองก็คือลดปฏิกิริยาการไม่พึงประสงค์จากการรับเลือดจากผู้อื่นได้บางชนิดค่ะ
อืม ครับ นะครับ แล้วเรื่องของข้อจำกัดมีไหมครับว่ามีแบบไหนบ้างที่อาจจะทำไม่ได้
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
คือแม้จะมีข้อดีมากมายนะคะแต่ว่าข้อจำกัดเนี่ยก็คือมีอยู่นะคะ
ครับ ครับ
อันแรกเลยเนี่ยคือต้องผ่านเกณฑ์การประเมินของผู้บริจาคคือต้องมีสุขภาพดีระดับหนึ่งนะคะ
อา ครับ
แล้วก็ความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงหรือฮีโมโกลบินนะคะก็จะต้องเกิน สิบเอ็ด กรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไปนะคะ
อา ครับ
อันที่สามเนี่ยค่ะก็คือการผ่าตัดนั้นวันที่วันที่มาขอให้บริจาคเลือด
ครับ
กับช่วงของการทำหัตถการเนี่ยจะต้องห่างกันอย่างน้อยสามวันขึ้นไปนะคะ
อา ครับ แล้วเรื่องของสามารถบริจาคได้ทุกแบบไหมครับ
ค่ะ
บ ล เลือดก็ได้หรือเกล็ดเลือดก็ได้ไหมครับ
ค่ะปกติแล้วจริงๆบริจาคได้ทุกแบบนะคะแต่ว่าที่เราจะ
อา ครับ
ใช้กันมากกว่าจะเป็นเลือดแดงค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อยากถามอาจารย์ครับว่าถึงแม้จะเป็นเรื่องของเราเองนะครับ มันก็น่าจะปลอดภัยมากที่สุดแล้วแหละ แต่มันมีไหมครับที่อาจจะมีอาการไม่พึงประสงค์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการรับเลือดของตัวเองเข้าไปในร่างกายครับ
ก็อันนี้บางบางอย่างก็ยังไม่สามารถที่จะ ลดได้นะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าวันที่เจาะเก็บเลือดเนี่ยมีภาวะแบคทีเรียติดเชื้อแบคทีเรียในกระแสเลือดอยู่พวกนี้เนี่ยเลือดมันก็จะเป็นเหมือนกับ
ครับ อา ครับ
ที่เพาะเชื้อที่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยวันที่ได้รับเลือดไปเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ
ครับ ครับ
อย่างที่สองก็คืออาจจะถ้าเกิดว่ามีการให้เร็วเกินไปเนี่ยค่ะก็อันนี้ก็อาจจะเสี่ยงต่อภาวะที่เรียกว่า น้ำเกินนะคะหรือว่าภาวะหัวใจล้มเหลวได้นะคะอันนี้ก็เป็นบางบางความเสี่ยงที่ยังไม่สามารถป้องกันได้ค่ะ
อา อ๋อ ครับ ครับ นะฮะ ทีนี้คุณผู้ชมทางบ้านฟังแล้วอยากจะสนใจนะครับ มาบริจาคโลหิตให้ตนเองก่อนการผ่าตัดอะไรก็ตามแต่ ทีนี้อยากจะถามอาจารย์ครับว่าเรารู้วันผ่าตัดแน่ๆแล้วแหละว่าคือวันเนี้ย
ค่ะ
เราสามารถบริจาคได้ต้องมาก่อนล่วงหน้าสักกี่วันฮะ
อืม
และเลือดที่เราบริจาคไปแล้วเนี่ยสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานแค่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะปกติแล้วเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าทราบวันผ่าตัดนะคะ
ครับ
เราก็จะแนะนำว่าคือเลือดที่บริจาคเนี่ยค่ะจะมีอายุอยู่สามสิบห้าวันนะคะ
อืม สามสิบห้า วัน
ดังนั้นเนี่ยจริงๆมีโอกาสที่จะบริจาคได้มากกว่าหนึ่งถุงถ้าเกิดว่าทราบวันผ่าตัดที่ห่างค่อนข้างห่างกับวันบริจาคเลือดนะคะ
ครับ ครับ
เราจะแนะนำให้มาเจาะเก็บประมาณหนึ่งถุงต่อหนึ่งสัปดาห์นะคะ
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ได้มากสูงสุดประมาณสี่ถุงต่อการผ่าตัดหนึ่งครั้งนะคะ
อา ครับ
ค่ะ
ก็ประมาณ สี่ ถุง เพราะว่าก็ประมาณไม่เกินเดือนหนึ่ง พูดง่ายๆ ประมาณเดือนหนึ่งที่เก็บไว้ใช้ได้
ใช่ใช่ประมาณเดือนหนึ่งใช้เลยค่ะ
อา โอเคครับ สุดท้ายครับ อยากให้อาจารย์เจนจิรานะครับ ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านครับว่า ถ้าอยากจะมาบริจาคโลหิตให้ตนเองก่อนการผ่าตัดต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็อย่างที่กล่าวนะคะก็คืออันดับหนึ่งเลยเนี่ยต้องคุยกับแพทย์ผู้ผ่าตัดก่อนนะคะว่าการ ผ่าตัดนั้นๆเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องให้เลือดหรือเปล่านะคะ เพราะถ้าเกิดว่าในทางกลับกันบริจาคเลือดไป แต่ว่าไม่ได้ถูกนำไปใช้เนี่ยจะยิ่งเป็นภาวะเสี่ยงต่อภาวะซีดก่อนผ่าตัดนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งโลหิตบริจาคนี้เราจะไม่เอาไปให้กับผู้อื่นนะคะ เราก็จะเก็บสำรองไว้สำหรับท่านเท่านั้นนะคะ
อืม
อันที่สองเลยเนี่ยค่ะก็ดูแลตัวเองเหมือนกับก่อนบริจาคเลือดนะคะ ทั่วไปเลยก็คือพักผ่อนเพียงพอนะคะ มั่นใจว่าตัวเองไม่มีไข้นะคะอันนี้สำคัญนะคะ แล้วก็ ดื่มน้ำให้เพียงพอทานอาหารอย่างปกติก่อนมาบริจาคเลือดค่ะ ค่ะก็อย่างสุดท้ายนะคะก็คืออย่าลืมธาตุเหล็กนะคะ เพราะว่าอันนี้มีความสำคัญมากสำหรับ
อา ครับ
การเจาะเก็บเลือดในระยะเวลาอันสั้นนะคะ
ซึ่งโดยปกติแล้วธนาคารเลือดจะเป็นผู้จ่ายให้คนไข้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ครับผมครับก็วันนี้คุณผู้ชมนะครับคงได้ความรู้มากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโลหิตให้ตัวเองก่อนการผ่าตัดนะครับก็เป็นเรื่องที่สามารถทำได้เป็นทางหนึ่งที่ปลอดภัยนะครับแต่ต้องมีการตรวจเช็คนะครับร่างกายว่าแข็งแรงพอนะครับและมีความจำเป็นที่อาจจะต้องมีการใช้นะเพราะว่าถ้าเกิดเจาะมาเราไม่ได้ใช้มันก็อาจจะเป็นความเสี่ยงด้วยซ้ำในเรื่องการผ่าตัด
ใช่ค่ะ
นะครับนะฮะวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์ดรแพทย์หญิงเจนจิรากิตติวรพัฒน์นะครับจากภาควิชาเวชศาสตร์การธนาคารเลือดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะครับพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านโดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
เพศชายอายุ สิบเก้า ปี น้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร อยากทราบว่าโรคซึมเศร้าเข้าขั้นเป็นไบโพล่าเป็นยังไงครับ
ปกติแล้วโรคไบโพล่าจะหมายถึงการมีภาวะซึมเศร้า และมีภาวะแมเนียหรือไฮโปแมเนียค่ะ โดยแมเนียหรือไฮโปแมเนียคือมีอารมณ์ครึกครื้นหรือหงุดหงิดมากผิดสังเกต ติดต่อกันอย่างน้อยสี่วัน ร่วมกับอาการอื่นๆ เช่น มีกำลังวังชามากขึ้นผิดปกติ ความคิดฟุ้งแล่นเร็ว พูดมากหรือพูดไม่หยุด ร่วมกับอาการอื่นๆ สำหรับความกังวลเรื่องความเจ็บป่วย ขอเสนอให้พาผู้ที่สงสัยว่าป่วย ไปพบจิตแพทย์เพื่อประเมินอาการค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
เพศหญิงอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นพนักงานบริษัท ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่สูบบุหรี่ ออกกำลังกายบ้าง สาม วันต่อสัปดาห์ เคยได้รับการรักษามะเร็งเต้านมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า Follow up ทุกหนึ่งปี ปัจจุบันมีเนื้องอกมดลูก นัดตรวจทุก หก เดือน ถ้าจะทานพวกอาหารเสริมประเภทที่ช่วยในการเผาผลาญไขมัน สามารถทานได้หรือไม่คะ
แนะนำให้ปรึกษากับแพทย์ประจำตัวก่อนเริ่มรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ไซนัสหน้าผากแตกประมาณกี่วันหายคะ ลมที่อยู่ที่หน้าผากจะหายเองหรือต้องไปดูดออกคะ แตกเนื่องจากกรอโหนกคิ้วแล้วสั่งน้ำมูกแรงค่ะ
ควรมาพบแพทย์เพื่อประเมินว่ามีการบาดเจ็บมากน้อยเพียงใด และจะหายเองหรือไม่ หรือจะต้องรักษาโดยวิธีใดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสต นาสิก ลาลิงส์วิทยาค่ะ
ตาแฉะ มัว มองไม่ชัด ช่วงสี่โมงเย็นตาจะมัว มองตัวหนังสือไม่ชัด ตาซ้ายจะแฉะ เป็นมาประมาณจะอาทิตย์แล้วค่ะ
เกิดได้หลายสาเหตุ เช่น สายตาผิดปกติ หรือใช้สายตามากไป ถ้าเป็นมากแนะนำพบแพทย์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
ลูกชายอายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือน แอบกินยาบูเฟล็กสี่ร้อยเม็ดชมพูเข้าไป น้องจะเป็นอันตรายและมีวิธีแก้ไหมคะ
ยาเกินขนาดเล็กน้อย อาจมีผลข้างเคียง คือระคายเคืองกระเพาะอาหาร หรือมีเลือดออกในกระเพาะอาหารได้ แต่เป็นไม่นาน แนะนำให้สังเกตอาการ หากปวดท้องมาก ถ่ายดำ หรือถ่ายเป็นเลือด แนะนำมาพบแพทย์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ครับก็ครบกันไปแล้วนะครับกับคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในวันนี้หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอยากปรึกษาด้านสุขภาพสามารถพิมพ์คำถามแล้วส่งเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท siriraj online ดอท เน็ต และผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้เองครับและนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราชรายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ